สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับชิป Dimensity 9200 Plus ที่อยู่ใน Xiaomi 13T Pro กันว่าชิปเรือธงตัวนี้ทำอะไรได้บ้างสำหรับตัว Xiaomi 13T Pro เนี่ยนะครับเขาวางจำหน่ายในไทยราคา 19,990 บาท ถือว่าเป็นมือถือเรือธงที่ ใครๆเข้าถึงได้แล้วกัน แล้วก็เรื่องของภาพรวมของเขาถือว่าเป็นมือถือที่น่าสนใจมากๆ อย่างแรกเลยคือตัวชุดกล้องเองนะครับเขาไป collaboration กับทาง Leica มา ก็คือจะได้กล้องระดับ Professional Leica Lens นะครับ รวมถึงโหมดถ่ายภาพจากทาง Leica ด้วยทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันนะครับ ในเรื่องของตัวชิปเซ็ตทุกคนรู้กันดีว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเรือธงของ MediaTek อย่าง Dimensity 9200 Plus นะครับ ชิปตัวนี้เป็นรุ่นอัปเกรดจาก Dimensity 9200 ซึ่งก็มีในเรื่องของประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ รวมถึงเรื่องระบบการชาร์จไฟ Xiaomi 13T Pro เนี่ยรองรับระบบชาร์จเร็ว 120 วัตต์ Hyper Charge นะครับ ก็ชาร์จไฟได้เร็วแบตอึดอีก 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องโหสวยงามนะครับ หน้าจอด้านหน้าก็เป็นหน้าจอ 144 เฮิรตซ์ส่วนด้านหลังเนี่ยมันเป็นหนังวีแกนนะครับ ก็เป็นวัสดุที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ ก็โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นมือถือเรือธงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็เราเคยรีวิวไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกหัวใจข้างในของเขาก็คือตัวชิปเซตอย่าง Dimensity 9200 Plus นะครับ ว่าชิปเซตตัวนี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง และทำให้มือถือเครื่องนี้ครบเครื่องได้อย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับชิปเซตอย่าง MediaTek Dimensity 9200 Plus นะครับ เป็นชิปเซตที่ผลิตบนเทคโนโลยีการผลิต 4 นาโนเมตรของทาง TSMC นะครับ ก็ถือว่าเป็นชิปเซตที่อยู่ในระดับ top tier ของอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนนะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ จุดเด่นของเขาเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของความเร็วของตัว CPU ตัวหลักของเขานะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3.35 GHz นะครับ เป็น Cortex X3 ที่เร็วและแรงมากๆ ตัว GPU เองนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าใช้ GPU ระดับ flagship เลย มี core ประมวลผลอยู่ที่ 11 core ประมวลผลสำหรับตัว GPU นะครับ ตัว Immortal G715 เนี่ย มาพร้อมกับตัวช่วยต่างๆ มากมาย มันจะเป็น MediaTek Hyper Engine 6.0 สำหรับการเล่นเกม มาพร้อมกับ Ray Tracing ในระดับของตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ไม่แพ้ชิปเซ็ตรุ่นอื่นเลยนะครับ มีตัวช่วยอื่นๆในเรื่องของตัวหน้าจออย่างเช่น MediaTek Mira Vision 890 นะครับ ตัว Wi-Fi เองรุ่นนี้ก็รองรับ Wi-Fi 7 นะครับ Bluetooth ก็เป็น Bluetooth เวอร์ชันใหม่นะครับ มี MediaTek Image IQ 890 สำหรับตัว ISP สำหรับการประมวลผลภาพถ่ายของตัวกล้อง เรื่องของการ เชื่อมต่อ 5G ก็มาพร้อมกับ 5G Ultra Safe ของทาง MediaTek ซึ่งทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่า ชิป 5G ของ MediaTek เนี่ยเป็นชิปที่ 1 คือเชื่อมต่อได้เสถียรนะครับ 2 คือเรื่องของการจัดการพลังงานทำได้ดีมากๆนะครับ ทีนี้เรามาดูชิปเซตตัวนี้ในเรื่องของ performance ก่อนดีกว่า อันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูว่า CPU ตัวนี้ มันมีลักษณะของตัวสเปคเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยตัว Dimensity 9200 Plus นะครับเขาเป็นชิปเซตแบบ 8 core ประมวลผลนะครับ จะแบ่งเป็น1บวก3บวก4นะครับ โดยหลักการของเขาก็คือจะเป็นตัว Cortex X3 ที่มีความเร็วสูงอยู่ที่ 3.35 GHz นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น performance core ที่ใช้ในการประมวลผลหนักๆ การเล่นเกมอะไรพวกนี้จะใช้ core ประมวลผลตัวนี้เป็นหลัก แล้วก็จะมีอีก 3 core ประมวลผลที่เป็นตัว Cortex A715 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 3.0 GHz แล้วก็จะเป็นตัวอีก 4 core ประมวลผลนะครับ Cortex A510 ความเร็ว 2 GHz สำหรับในการประมวลผลทั่วไปนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของเขานะเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง Dimensity 9200 นะครับ ถ้าเป็นคะแนนของตัว Single Core นะครับทำได้ดีกว่าเดิมอยู่ที่ 10%ถ้าเป็นตัว Multi Core ก็ทำได้ดีกว่าเดิมอยู่ที่ 5%นะครับเมื่อ benchmark ด้วยแอปอย่าง Geekbench 6 นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว GPU Dimensity 9200 Plus นะครับมาพร้อมกับ Immortal G715 GPU ที่เป็น GPU แบบ 11 Core นะครับเป็น Ray Tracing ในระดับของตัวฮาร์ดแวร์ แล้วก็ GPU ตัวนี้เนี่ยก็ทำให้มันสามารถเล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้เราก็เลยไปทดสอบเรื่องของการเล่นเกมกันนะครับ ในการทดสอบเล่นเกมเนี่ย เกมหลักๆที่เราเล่นกันนะครับ ก็จะเป็นพวกอย่าง Genshin Impact ปรับสุด 60 เฟรม ลื่นมากนะครับ ROV ปรับสุด 60 เฟรมก็ลื่นมากๆเช่นกัน อย่างพวกเกมอื่นๆ อย่าง PUBG Mobile อันนี้ปรับสุดได้เลยนะครับจะได้กราฟิกระดับตัว Ultra HD เลย แล้วก็frame rate วิ่งอยู่ที่ประมาณ 45 เฟรม แต่ถ้าเกิดว่าอยากเล่น 60 เฟรมก็เล่นได้นะครับ กราฟิกระดับ HDR เล่นได้เลย เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า Dimensity 9200 Plus นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีอย่างตัว MediaTek Hyper Engine 6.0 นะครับ ตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการประมวลผลเกมให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มาทำงานควบคู่กับตัว Immortal G715 GPU ของเขานะครับ เพื่อให้ได้ภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของตัวการเชื่อมต่อ network ที่เสถียรมากขึ้น รวมถึงในเรื่องของการตอบสนองกับการสัมผัสหน้าจอของเราด้วยนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของตัว Hyper Engine 6.0 เวลาเล่นเกมก็จะเล่นได้อย่าง smooth มากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของตัว frame rate เองนะครับ ก็จะมีตัว Frame Rate Smoother เวอร์ชัน2.0 นะครับ เข้ามาช่วยในเรื่องของการเล่นเกมให้มันลื่นไหล โดยเทคโนโลยีอย่างตัว Frame Rate Smoother 2.0 เนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับตัวที่ไม่มีเทคโนโลยีนี้นะครับ ในสเปคที่ใกล้เคียงกันนะครับ Dimensity 9200 Plus ที่มีตัว Frame Rate Smoother 2.0 เนี่ยจะทำประสิทธิภาพได้ดีมากขึ้นถึง 10%เลยนะ เมื่อเทียบกับตัวที่ไม่มีนะครับ แล้วก็มีตัวช่วยอีกอย่างอย่างตัว VRS นะครับ เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการ render ภาพเกมต่างๆ ให้มันดูมีมิติมากขึ้น มีสีสันที่มันดีมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เขาเคลมเลยว่าให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมถึง 13%เลยนะ เมื่อเวลาที่เราเล่นเกมที่โดยเฉพาะเกมอย่างพวก Genshin Impact เนี่ยที่มันจะมีเรื่องของภาพเป็น Open World มีภาพสวยๆเนี่ยพอมารันบนเครื่องที่มีเทคโนโลยีอย่างตัว VRS ก็จะได้ภาพที่มันสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเกมส่วนใหญ่ที่เรามาทดสอบเล่นกันก็อย่างที่บอกไปนะครับ เล่นบนเครื่องนี้ได้ดีมากๆ แล้วก็เล่นได้อย่างลื่นไหลมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เรามีชิปเซตระดับเรือธงอย่าง Dimensity 9200 Plus เนี่ยนะครับมันอาจจะช่วยแค่เรื่องการเล่นเกมหรือเปล่า ความจริงแล้วนะครับชิปเซตบนโลกของสมาร์ทโฟนเนี่ยมันมีผลกับการทำงานสมาร์ทโฟนแทบจะในทุกๆด้านเลยนะครับในเรื่องของการถ่ายภาพก็เช่นเดียวกันนะครับทุกคนทราบกันดีเนาะว่า Xiaomi 13T Pro เนี่ยมันมีการปรับจูนโดยตัว Leica นะครับเป็น collaboration with Leica เพราะฉะนั้นในโหมดภาพถ่ายแบบนี้นะครับที่เป็นตัว Leica เนี่ยจะมี 2 แบบเนาะหลักๆก็จะเป็น Leica Vibrant กับตัว Leica Authentic นะครับยังไม่รวมพวกฟิลเตอร์อื่นๆ เช่นพวกภาพขาวดำ Black White ที่มันจะอิงกับความเป็น Leica นะครับรวมถึงพวกกล้อง AI แล้วก็การละลายฉากหลังต่างๆเนี่ย หัวใจหลักสำคัญอีกหนึ่งอย่างมันคือ ISP ซึ่ง ISP เนี่ยมันก็เป็น part หนึ่งนะครับที่อยู่ในตัวชิปเซ็ตของ Dimensity 9200 Plus ด้วยนะครับถามว่ามีอะไรเข้ามาช่วยบ้างอ่ะอย่างแรกเลยนะครับเวลาที่เราถ่ายวิดีโอการถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาจะมีตัว AI Video Engine นะครับเข้ามา ช่วยในการประมวลผลวิดีโอนะครับช่วยประมวลผลเรื่องอะไรนะครับเรื่องของตัวสีสันในวิดีโอ เรื่องของความคมชัดต่างๆ เรื่องของ bitrate ต่างๆนะครับมีการทำงานร่วมกันระหว่างตัว APU กับ ISP นะครับเพื่อทำให้เพื่อนๆได้คุณภาพของวิดีโอที่ดีที่สุดนะครับยังไม่รวมถึงพวกเทคโนโลยีอย่างตัว MEMC เทคโนโลยีนะครับที่ทำให้เป็นเรื่องของอัลกอริทึมนะครับทำให้ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยนอกจากจะได้คุณภาพที่ดีแล้ว ยังจัดการพลังงานได้ดีขึ้นมากถึง 50%เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรื่องของตัว Native Frame Rate เองให้มัน match กับตัวหน้าจอเวลาที่เราแสดงผลย้อนกลับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของตัว Dimensity 9200 Plus นะครับแล้วก็โดยเฉพาะรุ่นนี้นะรุ่นนี้ที่เขามีโหมดการถ่ายภาพอย่างตัว Leica เนี่ยมันจะมี 2 แบบเนาะ Leica Authentic กับ Leica Vibrant เนี่ยนะครับเขาบอกว่าตัว Dimensity 9200 Plus เนี่ยมีผลมากๆในการประมวลผลภาพถ่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะเป็นการจัดการกันตั้งแต่ในระดับของ ISP นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ภาพถ่ายในลักษณะของโทนสีในแบบฉบับของทาง Leica ได้แม่นยำที่สุด ไม่ว่าเราจะเลือกเป็น Leica Vibrant หรือจะเลือกเป็น Leica Authentic ก็ตามนะครับรวมถึงมันยังจะช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพอื่นๆนะครับถ่ายภาพกลางคืนก็มีผล หรือว่าการถ่ายภาพที่เปิด AI เข้ามาช่วยในการ เลือกฉากต่างๆ ในการถ่ายภาพก็ล้วนแต่เป็น หนึ่งในหน้าที่ของตัวชิปเซ็ตอย่าง Dimensity 9200 Plus นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยใช้งานเครื่องนี้หรือว่าได้ดูรีวิวของเราก็จะเห็นว่ารุ่นนี้มันถ่ายภาพมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างส่วนหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจมากๆคือโหมดขาวดำของเขาเนี่ยโอเคไม่ได้มีเลนส์ monochrome แต่ว่าพอเราเลือกตัว ฟิลเตอร์ Leica ที่เป็น black white เข้าไปนะครับโอ้โหถ่ายภาพขาวดำออกมาได้เนียนสุดๆไปเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นการปรับแต่งด้วยตัวซอฟต์แวร์นะครับซึ่งต้องยอมรับว่าการเขียนซอฟต์แวร์ทำมาดี แล้วก็ตัว ISP เองนะครับสามารถประมวลผลตอบสนองตรงนี้ได้ดีเช่นกันนะครับ นอกจากเรื่องของเกมเรื่องของกล้องไปแล้วนะครับ Dimensity 9200 Plus เนี่ยยังมีส่วนในการประมวลผล ในเรื่องของตัวหน้าจอด้วยนะบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็แค่หน้าจอหรือเปล่า จริงๆมันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับสำหรับตัวหน้าจอของXiaomi 13T Pro เนี่ยนะครับเข้ามาพร้อมกับหน้าจอ Crystal Res นะครับ AMOLED Display อัตรา refresh หน้าจอคือ 144 Hz นะครับ โดยอัตรา refresh หน้าจอนี่แหละ ที่ตัว Dimensity 9200 Plus มีส่วนช่วยในการประมวลผลมาก ๆ ก็คือเขามีเทคโนโลยีอย่างตัว MediaTek Intelligent Display Sync 3.0 นะครับ ก็นี่เลยนะครับ เวลาที่เลือกการตั้งค่าแนะนำว่าเลือกแค่การตั้งค่าแนะนำเนี่ยพอแล้วนะครับ เพราะว่าคือชิปมันเก่งมาก ๆ ในการที่จะเลือกอัตรา refresh หน้าจอให้เหมาะกับการใช้งาน ปรับได้แบบ real time แล้วก็ smooth มาก ๆ โดยที่เราใช้งานไปเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยนะว่าในช็อตบางช็อตที่เราใช้งานเนี่ยจออาจจะไม่ได้วิ่ง 144 เฮิร์ตซ์แต่มันอาจจะแค่ 60 เฮิร์ตซ์แต่มันเพียงพอแล้วเพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ในเรื่องของการจัดการพลังงานเนี่ยทำได้ดีขึ้นถึง 35%เลยทีเดียวนะครับ เมื่อมีเทคโนโลยีอย่างตัว Intelligent Display Sync 3.0 เข้ามาช่วยในการประมวลผลหน้าจอนะครับ รวมถึงในการแสดงผลต่างๆนะครับ เทคโนโลยีอย่างพวกการทำให้สีของการแสดงผลวิดีโอดูสดมากขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ตัวชิปเซตมีผลในการใช้งานนะครับ ก็นี่เห็นไหมผมบอกแล้วว่า ชิปเซตเนี่ยในบนสมาร์ทโฟนนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าเอาไว้ประมวลผลเล่นเกม เอาไว้โหลดเกม เอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวนะครับ มันเกี่ยวเนื่องกับการใช้งานแทบจะทุกส่วนเลยนะครับ แล้วก็นอกจากเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ อีกหนึ่งส่วนที่ Dimensity 9200 Plus นะครับทำให้มือถือเครื่องนี้สมบูรณ์แบบมากขึ้นก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ Dimensity 9200 Plus เนี่ยมันรองรับ Wi-Fi มาตรฐานสุดอยู่ที่ Wi-Fi 7 นะครับ ซึ่งถือเป็นมาตรฐานระดับสูงที่สุดบนโลกสมาร์ทโฟนนะตอนนี้ ส่วนการเชื่อมต่อ 5G เองนะครับ ใครเคยใช้ชิปเซ็ตของทาง MediaTek ก็จะรู้กันดีว่ามันเชื่อมต่อ 5G ได้เสถียรแล้วก็จัดการพลังงานได้ดี เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีอย่างตัว MediaTek 5G Ultra Safe 3.0 นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ ในเรื่องของการจัดการพลังงานทำได้ดีขึ้นถึง 19%แม้ว่าจะมีการพวกดาวน์โหลดพวกแอปพลิเคชันที่มีขนาดใหญ่ก็ตามนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยการเชื่อมต่อถือว่าโอเคมากๆ ประหยัดพลังงานแล้วก็เชื่อมต่อได้เสถียร ส่วนไฮไลท์จริงๆนะครับ ในฟีเจอร์นี้ก็จะเชื่อมโยงกับการเล่นเกม รวมถึงบางคนที่อาจจะมีการดูหนังสตรีมมิ่งอันนี้ก็มีผลเหมือนกัน เพราะว่า Dimensity 9200 Plus นะครับ มันมาพร้อมกับเทคโนโลยีอย่างตัว Wi-Fi Bluetooth Coexistence นะครับ 3.0 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเขาบอกว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของการเชื่อมต่อแบบไร้สายเลยนะ คือเพื่อนๆน่าจะเคยเจอปัญหาเนาะบางทีเราเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วเราก็เชื่อมต่อบลูทูธเช่น สมมติเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ในการเล่นเกม แล้วเราก็ต่อหูฟังบลูทูธหรือว่าต่อพวกจอย controller ที่เป็นบลูทูธนะครับเข้ากับเครื่อง มันจะมีบางจุดที่พอเล่นๆไปแล้วมันเกิดอาการแบบกระตุกขึ้นมา เพราะว่าสัญญาณ Wi-Fi กับบลูทูธมันกวนกันนะครับ เทคโนโลยีตัวนี้มันเข้ามาช่วยลดปัญหาตรงนั้นนะครับ จะไม่เจอปัญหานั้นอีกต่อไปนะครับเขาบอกว่าทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมถึง 46%เลย ก็เรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมต่อเนี่ยเพื่อนๆสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi พร้อมๆกับเชื่อมต่อบลูทูธแล้วมีการรับส่งข้อมูลกันตลอดเวลาได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นนะครับบนชิปเซตอย่าง Dimensity 9200 Plus นั่นเองครับ นอกจากชิปเซ็ตเรือธงอย่าง Dimensity 9200 Plus ใน Xiaomi 13T Pro แล้วนะครับ MediaTek Dimensity 5G Family เนี่ยเขายังมีอีกหลาย ๆ รุ่นเลยนะที่แบบว่าตามงบประมาณของเพื่อนเลยนะครับ ก็จะมีตัว Dimensity 9000 Series ก็คือตัวนี้แหละ แล้วก็จะมีรุ่น 9200 เฉย ๆ นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะเรื่องของความเร็ว อันนี้หายห่วงนะครับ ระดับเรือธงแน่นอน ถ้าเกิดว่ามีงบประมาณน้อยลงมาหน่อยก็ลองลงมาเป็น Dimensity 8000 Series นะครับ ตัวนั้นก็จะพบในมือถือราคาประมาณสักตั้งแต่หมื่นกลางๆ ไปจนถึงราคาต่ำหมื่นก็มีให้เห็นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งซีรีส์ก็คือ Dimensity 7000 Series อันนี้ก็จะเป็นอยู่ใน range ราคาประมาณสักหมื่นหนึ่งถึงประมาณ 8,000 กว่าบาท ก็จะพบเห็นกันได้อยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายในรุ่นเริ่มต้นนะครับ อย่าง Dimensity 6000 Series อันนี้ก็ถือว่าเป็นชิปที่น่าสนใจ แล้วก็ใช้ในสมาร์ทโฟนหลาย ๆ รุ่นนะครับ มันทำให้มือถือราคาไม่ได้แพงมากนะมีประสิทธิภาพที่ดีเพียงพอกับการใช้งานในปัจจุบัน มันจะเป็นการเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ การเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆไปถึงการเล่นเกมเลย ก็ถือว่าเป็นการทำให้ผู้ใช้นะครับเข้าถึงเทคโนโลยีที่ดีได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวชิปเซ็ต MediaTek Dimensity นะครับ เพราะว่าอย่างตัว Xiaomi 13T Pro เนี่ยก็ราคาเปิดตัวมาทำมาดีเลยนะครับ 19,990 บาท ได้สมาร์ทโฟนระดับที่เป็นระดับ flagship อะสู้กับ flagship ค่ายอื่นได้อย่างสบายๆเลยครับ เพื่อนๆคงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าชิปในสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนหัวใจหลักของสมาร์ทโฟนจริงๆ คือไม่ใช่มีหน้าที่แค่ประมวลผลเรื่องของการเล่นเกมเรื่องของการใช้งานแล้วมันรวมไปถึงการถ่ายภาพเรื่องของตัวหน้าจอ และก็รวมถึงการเชื่อมต่อต่างๆด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่า Dimensity 9200 Plus เนี่ยถือว่าเป็นชิปเซตเรือธงที่ไว้ใจได้เลยนะในเรื่องของความแรงในเรื่องของการจัดการพลังงานนะครับ รวมถึงในเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ มันทำให้มือถือเครื่องนี้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ใครที่กำลังลังเลอยู่แล้วกันนะครับว่า Dimensity 9000 Series เป็นอย่างไร ผมบอกเลยว่าเป็นชิปเซตที่น่าใช้งานเป็นอย่างมากนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว Dimensity 9200 Plus บน Xiaomi 13T Pro ครับ ก็เพื่อนๆสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ